ทนายตั้มโชว์ภาพนาฬิกาหรูแต่ละเรือนของกันตั้งข้อสงสัย ในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม หกเจ็ด ทางด้านนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มและทนายแทนคุณจิตอิสระประธานชมรมสันติภาพประชาธรรมพร้อมผู้ช่วย เดินเข้าหน้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนดำเนินคดีกับผู้บริหารของบริษัท The Icon Group หลังมีผู้เสียหายหลายรายร้องทุกข์ที่ศูนย์รับแจ้งกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางได้แจ้งความดำเนินคดีกับทางบริษัท The Icon Group ค่ะ รวมไปถึงผู้บริหารทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นบอสพอ บอสกัน บอสปีเตอร์ บอสหมอเอก บอสมิน บอสแซม ในเรื่องของพรก.กู้ยืมเงินอันเป็นฉ้อโกงประชาชนหรือแชร์ลูกโซ่ เรื่องของฉ้อโกงประชาชนและความผิดพรบคอมพิวเตอร์ และก็จะได้เข้าสู่มูลฐานร่วมการฟอกเงินด้วย ทั้งนี้ทนายตั้มได้กล่าวข้อสงสัยว่า คุณกันกันตถาวรมีการโพสต์โชว์นาฬิกาหรูหลายเรือน รวมมูลค่าเกือบ ห้าสิบ ล้านบาท กับการทำอาชีพพิธีกรรายการจะมีรายได้ขนาดนี้เลยหรือ นอกจากจะไปรับเปอร์เซ็นต์จากบริษัทดังกล่าว